Oh, I'm a gummy bear. Yes, I'm a gummy bear. Oh, I'm a yummy, tummy, funny, lucky gummy bear. I'm a jelly bear, 'cause I'm a gummy bear. Oh, I'm a moving, grooving, jamming, singing gummy bear. Oh, yeah.
สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูแม่ติ๊กอีกแล้วนะคะวันนี้แม่ติ๊กมีสาระดีๆนะคะเกี่ยวกับสาระวิชาศิลปะสร้างสรรค์นะคะวันนี้แม่ติ๊กจะพาเด็กๆนะคะงานเกี่ยวกับงานประดิษฐ์นะลูกนะแต่ก่อนอื่นนะคะเรามาดูอุปกรณ์นะคะที่จะต้องเตรียมในวันนี้นะคะวันนี้แม่ติ๊กนะคะใช้กระดาษสีแผ่นใหญ่นะลูกใครมีใช้กระดาษสีได้นะคะหรือใครไม่มีนะคะเราก็ใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ เหมือนเดิมนะลูกนะจะเป็นสีหรือเป็นสีขาวก็ได้นะคะวันนี้เราจะใช้วิธีการเล่าไปฉีกไปนะคะเล่าก็คือแม่ติ๊กจะมีนิทานนะคะมาเล่าให้เด็กๆฟังแล้วเด็กๆก็ทำตามด้วยนะคะว่าแม่ติ๊กจะบูรณาการเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะเพื่อจะนำมาสู่งานศิลปะสร้างสรรค์ของเรานะคะก่อนอื่นนะคะเราจะมาพับกระดาษกันก่อนนะคะเด็กๆมีกระดาษใช่ไหมคะเด็กๆทำตามแม่ติ๊กเลยนะคะกระดาษของเราเป็นแบบนี้ใช่ไหมลูกนะคะทีนี้นะคะเด็กๆพับครึ่งลูกพับครึ่งนะคะ ได้ครึ่งแบบนี้แล้วใช่ไหมคะหลังจากนั้นนะคะเราก็พับครึ่งอีกนะลูกนะพับลงไปนะคะแบ่งครึ่งให้ได้แบบนี้นะลูก เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย แม่ติ๊กจะพาทำช้าๆนะ เราก็จะได้ครึ่งมาแบบนี้นะลูกเห็นไหมคะ แบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราก็คลี่ออกแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นเส้นตรงกลางแล้วใช่ไหมลูกอ่าหลังจากนั้นนะคะเราจะพับเป็นรูปสามเหลี่ยมนะคะแต่ละด้านนะลูกนะ พับให้ได้แบบนี้นะคะเด็กๆดูนะ อ่า อีกด้านหนึ่งก็พับให้เหมือนกันนะคะ จะได้เป็นแบบนี้ขึ้นมานะคะเด็กๆทำตามหรือยังเอ่ยได้แบบนี้ไหมลูก อ่าหลังจากนั้นเราไปพร้อมกันเลยนะ อ่าพับฐานตรงข้างล่างขึ้นมานะคะ ได้แบบนี้มันเหมือนรูปอะไรลูก รูปอะไรคะ โอ้แม่ติ๊กใช้สีแบบนี้เด็กๆมองเห็นไหมเอ่ย นะคะ เห็นไหมลูก เห็นอยู่เนาะ นะคะพอได้แบบนี้เด็กๆลองดูสิคะ แม่ติ๊กพับแบบนี้มันคล้ายๆรูปอะไรลูก รูปเรือใช่ไหมคะ เรือมีอะไรนะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรลูก กระโดงเรือนะคะ หัวเรือแล้วก็ท้ายเรือนะคะ วันนี้จะพาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ โดยเราจะนำสินค้าไปส่งด้วยนะคะ เป็นเรือขนสินค้า โดยมีเด็กๆนะคะ เป็นคนขับเรือนะคะ เป็นคนบังคับเรือนะ เด็กๆต้องช่วยนะคะ ขับเรือนะคะ ให้ไปถึงจุดหมายปลายทางนะคะ เราจะไปส่งของนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมแม่ติ๊กได้เลยนะคะ มีเรือลำหนึ่งลอยอยู่กลางทะเลนะคะ หลายวันแล้วเพื่อจะไปส่งสินค้านะคะ และแล้ววันนี้มีพายุ พายุลูกใหญ่มากนะคะ ลมพัดมาอย่างแรง มาโดนกระโดงเรือนะคะ กระโดงเรือของเราก็เลยหัก พอแม่ติ๊กบอกว่าหักเด็กๆต้องฉีกเลยนะลูก ฉีกตามแม่ติ๊กเลยนะ ฉีกออกเลยนะคะ โอเค และลอยไปอีกนะคะ กระโดงเรือหัก แต่มันก็สามารถลอยไปต่อได้นะลูกนะ อ่า ลอยไปอีกนะคะ ท้ายเรือไปเจอกับก้อนหินก้อนใหญ่นะคะ ชนกับก้อนหินเข้า ท้ายเรือก็เลยหักเหมือนกันนะคะ เด็กๆก็หักออกนะคะ อ่า ฉีกออกเหมือนกันนะลูกนะ อ่า ท้ายเรือก็หักนะคะ ทีนี้เหลือข้างหน้า ส่วนข้างหน้าก็ไปโดนกับก้อนหินนะคะ ก้อนหินก้อนนี้มาโดนหน้าของเรือ เรือเป็นยังไงคะ อ่า เรือนะคะ ส่วนข้างหน้าของเรือก็หักเหมือนกันนะคะ เราก็ฉีกออกเหมือนกัน ลูกนะ ฉีกออกเลย ส่วนประกอบต่างๆของเรือ แล้วก็สินค้าที่อยู่ในเรือ กระจัดกระจายเต็มทะเลนะคะ อ่า ทีนี้มีผู้คนมาช่วยเยอะแยะมากมายนะคะ เขาก็เลยบอกว่า อุ๊ย เรือลำนี้ขนสินค้าอะไรอ่ะ ทำไมเต็มทะเลเลย เราอยากรู้จังเลยว่าสินค้าอะไรในนี้ มีคนนึงนะคะ ไปหยิบเอาสินค้าขึ้นมา อยากรู้จังเลยว่าสินค้ามันคืออะไร ให้เด็กๆทายนะ ว่าสินค้าที่อยู่ในเรือมันคืออะไร เด็กๆค่อยๆคลี่ออกนะคะ จากท้าย รู้หรือยังคะว่ามันคืออะไร ยังนะคะ คลี่ออกปึ๊บ ปึ๊บ มันคืออะไรลูก มันคืออะไรเอ่ย มันคือเสื้อ ใช่ไหมคะ สินค้าในเรือลำนี้มันก็คือเสื้อนั่นเอง นะคะ อ่าเป็นยังไงคะเด็กๆทำนะคะตามแม่ติ๊กเด็กๆได้ออกมาเป็นรูปเสื้อไหมลูก อ่า เรามาตั้งชื่อเรื่องนิทานนะคะ เล่าไปฉีกไปของเรานะคะ แม่ติ๊กจะตั้งชื่อว่า เสื้อ น้อยๆนะคะ ของเด็กๆนะคะเสื้อเล็กๆน้อยๆของเด็กๆเนี่ยแม่ติ๊กใส่ไม่ได้นะต้องเหมาะสมกับเด็กๆนะคะเห็นไหมน่ารักมากเลยถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ต้องเป็นของใครลูกผู้หญิงใช่ไหมคะชอบใส่สีชมพูนะคะถ้าเด็กๆไม่มีกระดาษเหมือนแม่ติ๊กนะลูกนะใช้เป็นกระดาษ เอ สี่ ก็ได้นะคะถ้าเด็กๆไม่ทันนะคะเด็กๆสามารถนะลูกนะ ย้อนดูคลิปได้นะคะดูวิธีการฉีกดูวิธีการทำของแม่ติ๊กว่าทำยังไงนะคะพอเด็กๆได้ออกมาแล้วคนไหนอยากได้เสื้อตัวใหญ่ๆเอากระดาษนะคะกระดาษแผ่นใหญ่ๆมาทำแล้วก็ใส่เสื้อถ่ายรูปมาส่งมาให้แม่ติ๊กดูด้วยนะคะเด็กๆอย่าลืมทำตามนะสำหรับคลิปกิจกรรมนะคะสร้างสรรค์วันนี้ของแม่ติ๊กนะคะก็คงจบแค่นี้นะคะเด็กๆสามารถติดตามแม่ติ๊กนะคะในคลิปต่อไปได้ว่าแม่ติ๊กจะมีคลิปอะไรสนุกสนานมาฝากเด็กๆอีกนะคะสำหรับวันนี้แม่ติ๊กต้องลาเด็กๆไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะเด็กๆสวัสดีค่ะ